ก็ทางพระสงฆ์แล้วก็จะได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินสามัคคีในปีนี้ หลังจากที่ถวายผ้ากฐินสามัคคีเสร็จแล้วนะพระสงฆ์ก็จะได้ทำพิธีอปโลกนกรรมนะซึ่งเป็นพิธีทางคณะสงฆ์ซึ่งเป็นพิธีสงฆ์นะแล้วก็จะได้ทำพิธียติจตุตกรรมเป็นลำดับต่อไป นะฉะนั้นในช่วงนี้นะท่านสาธุชนที่นะรอด้านนอกสามารถที่จะร่วมชม กิจกรรมได้ทาง มอนิเตอร์คุณโยมนะจะมีจอที่ศาลาลงฉันให้คุณโยมนะฮะฉะนั้นแล้วนะขอให้ทุกคนทุกท่านไปนั่งรอที่ศาลาลงฉันตอนนี้นะในช่วงที่ยังรอความพร้อมเพรียงของท่านสาธุชนอยู่ในขณะนี้นะก็ให้ท่านสาธุชนได้ตั้งจิตตั้งใจให้เป็นบุญเป็นกุศล น้อมจิตน้อมใจของเราระลึกนึกถึงนะคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณของบิดามารดาคุณของครูบาอาจารย์นะแล้วก็ระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำร่วมกันในวันนี้ก็คือการถวายต้นกฐินสามัคคีแด่คณะสงฆ์วัดพุทธารามนะโดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่นะพระธรรมพุทธิวงศ์เป็นประธานซึ่งในปีนี้ องค์ครองกฐินก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่นะพระธรรมพุทธิวงศ์นะซึ่งก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีนะเป็นบุญกับญาติโยมด้วยเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่นะก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ครองผ้ากฐินที่ญาติโยมได้ร่วม กันมาคุณโยมนะร่วมกันมาทำบุญนะแล้วก็ในส่วนของบริวารกฐินไม่ว่าจะเป็นนะต้นเงินต้นทองก็ดีนะหรือว่าสิ่งที่เราได้ตระเตรียมมาสิ่งเหล่านี้นะทางวัดเองก็จะได้นำมาใช้นะให้เป็นประโยชน์นะก็จะเป็นประโยชน์ในการบูรณะสถานที่ต่างๆภายในวัดวาอารามภายในวัดพุทธารามของเราแห่งนี้คุณโยมนะฮะฉะนั้นแล้วขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้มีความภาคภูมิใจแล้วก็ให้ดีใจที่ในวันนี้เราได้มีโอกาสมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีด้วยกันโดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้ถ้าท่านใดที่ได้มีโอกาสเดินทางมาก่อนหน้านั้นนะเรียกว่าเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาก่อนที่จะเป็นศาลาแห่งนี้ โรงนาสถานที่ตรงนี้เรียกว่าโรงนาคุณโยมนะก่อนที่จะได้ทำการบูรณะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่นะท่านก็ได้นำศรัทธาสาธุชนได้นำญาติโยมมา ร่วมกันบูรณะซ่อมแซมศาลาแห่งนี้เพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะเพราะนะแต่เดิมนั้นศาลาแห่งนี้ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะกลายเป็นเพียงแค่ที่เก็บของณทุกวันนี้ญาติโยมจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงถึงความพัฒนาที่พระเดชพระคุณหลวงปู่นะพร้อมทั้งคณะสงฆ์ที่ วัดได้ร่วมด้วยช่วยกันในการปรับปรุงในการพัฒนานั่นก็เพื่อให้สถานที่ทุกๆแห่งสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ในการบูรณะในการพัฒนาสถานที่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็ใช้ปัจจัยที่ญาติโยมได้ร่วมกันทำบุญนี่แหละคุณโยมนะคนละเล็กคนละน้อยปัจจัยส่วนนี้ก็นำมากลายเป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนนะเป็นสิ่งสวยงามอย่างที่เราได้เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่มีความมั่นคงถาวรไม่เฉพาะรุ่นเราเท่านั้นแต่รุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลมาร่วมคุณงามความดีกับเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้นะก็รอคณะสงฆ์โดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นประธานคุณโยมนะตอนนี้ นะคิดว่าอีกสักครู่อีกสักพักนะพระเดชพระคุณหลวงปู่นะก็จะได้เดินทางมาที่นะศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระนะซึ่งเป็นนะมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วก็จะได้เริ่มพิธีถวายกฐินนะซึ่งก็เป็นพิธีที่สำคัญท่านโยมอาจารย์
ระหว่างที่รอนะครับก็
สาเหตุที่เรียกว่ากฐินสามัคคีนั้นก็เพราะว่านะทุกคนทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนทุกท่านได้ร่วมบุญในวันนี้ ท่านสาธุชนพร้อมหน้าพร้อมตากัน ท่านสาธุชนมาร่วมกิจกรรมด้วยกัน เห็นแล้วเป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งความศรัทธาเห็นแล้วเป็นการแสดงออกถึงความพลังแห่งความรักพลังแห่งความสามัคคีที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่มีต่อพระพุทธศาสนาคุณโยมนะ อย่างที่อาตมาภาพได้ประชาสัมพันธ์บอกอยู่ทุกๆครั้ง ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นเป็นพระเถระ ที่ อาวุโสสูงสุด แล้วก็เปรียบเสมือนกับ พ่อของเราที่อยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์แห่งนี้เชิญทุกคนทุกท่านพนมมือขึ้นนะฮะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน อาราธนาศีล โดยพร้อมเพรียงกัน
มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณสุจา จูเปาะ สุวิมลตระกูล ด้วยความที่ว่าเป็นบุญใหญ่
ทีนี้ทุกคนเนี่ยเห็นก้นเขาไหมจ๊ะ ขอโทษค่ะเพราะว่า
ตั้งนะโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังพันเต
อิมังพันเต
สาระปริวารัง
สาระปริวารัง
กะถิกะถินะจิวระทุสะทุสัง
กะถินะจิวระทุสัง
สังฆสะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ มัง
สังโฆอิมัง
สปะริวารัง
สปริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันเหเตวะ
ปฏิคันเตวา
ปฏิคันเหตาวา
ปฏิคันเหตวา
เดี๋ยวก่อนนะครับขอโทษนะคะปฏิคังเหเตวาจะ
ปฏิคันเหตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อันตระตุ
อันตระตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ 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 หลวงปู่หมื่นหมื่นปีนะเจ้าค่ะ ยิ้ม หลวงปู่ยิ้มนะหลวงปู่ยิ้มยิ้มหลวงปู่ยิ้มค่ะ บ้าแข็งแรงนะคะหลวงปู่ ทุกคนได้ทำยังไงล่ะเนี่ย
เสร็จแล้วเชิญวางบาตรที่เดิมนะฮะแล้วก็จับที่พานยกถวายด้วยกัน
ไอ้นี่ทำอะไรไหมก็ขอโทษ
โยมสุจาจับพานด้วยกันนะฮะทุกคนทุกท่านจับพานด้วยกันเอา1 2 3สาธุ สาธุ สาธุ เสร็จแล้วเชิญถวายเทียนปฏิโมกข์
มา
สาธุ สาธุ
สาธุ หลวงปู่ยิน
เสียงสาธุ ดังสนั่นไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คุณโยมนะเสร็จแล้วเรียนเชิญนั่งที่เดิมก่อนนะคุณโยมนะเรียนเชิญนั่งที่เก้าอี้ นะเพราะว่าลำดับต่อไป จะเป็นพิธีสงฆ์นะคุณโยมนะ เชิญลุกขึ้นนั่งที่เดิมนะคุณโยมนะ
ภูตรีวิเศษ และคณะกัลยาณมิตรจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ประเทศเบลเยียม ประเทศลักเซมเบิร์ก ประเทศเยอรมนี ประเทศฝรั่งเศส ประเทศสกอตแลนด์ ไอซ์แลนด์ และประเทศไทย ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะ ทำซึ่งกฐินถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะพิจารณาเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
สาธุ สาธุ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระธรรมพุทธิวงศ์เจ้าวาดวัดพุทธารามประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สา
ธุ
สมบูรณ์สมบูรณ์จริงที่เธอเนี่ย ตัวอุณา ไม่ได้พูดเลยนะก็พูดเลยไม่รู้
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุ เม ภันเตสังโฆ อิมังอิทังสังฆสสะ กทินาทุสังอุปนัง ยาทิสังฆสสะปะตะกัลัง สังโฆ อิมังกทินาทุสัง อายสมโต อัตถโชตัสสะ ทะทายัง ก ทินังอัตถริตุงเอสายติ สุนาตุ เม ภันเตสังโฆ อิทังสังฆสสะก ทินาทุสังอุปนัง สังโฆ อิมังก ทินาทุสัง อายสมโต อัตถโชตัสสะ เท ติ ก ทินัง อัตถริตุง ยาสายสมโตขมติ อิมัสสะก ทินาทุสสะ อายสมโต อัตถโชตัสสะ อานังก ทินัง อัตถริตุง โส ตุนะหัสสะ ยาสะนาคัมติ โสภาสยา ทินังอิทังสังเกนะ กาทินาตุสัง อายสมโต อัตถโชตัสสะ กา ทินัง อัตตริตุง ขมติสังฆสะ ตัสมาตุนเน เอวเมตัง ธารยามิ
ที่มีความเหมาะสมในการที่จะครองผ้ากฐินในปีนี้ซึ่งคณะสงฆ์วัดพุทธารามประเทศเนเธอร์แลนด์ของเรา แห่งนี้ก็ได้มีฉันทานุมัติคือมีมติเห็นชอบเป็นอันเดียวกัน ว่าในปีนี้ ได้มอบผ้ากฐินได้มอบผ้ากฐินสามัคคีให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระธรรมพุทธิวงศ์เป็นองค์ครองผ้ากฐิน หลังจากนั้นพระสงฆ์ก็ได้สวดยติจตุตกรรม เพื่อเป็นการถามคณะสงฆ์อีกครั้งหนึ่งให้มีความมั่นใจ นะแล้วก็หลังจากนั้นพระสงฆ์ก็อนุโมทนาสาธุโดยพร้อมเพรียงกัน เมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่รับแล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะต้องไปครองผ้ากฐิน แล้วก็ต้องอธิษฐานนะสละผ้าเก่าเพื่อที่จะอธิษฐานครองผ้าใหม่ นะซึ่งผ้ากฐินผืนใหม่นะก็จะครองจนถึงเดือนที่4ใช่ไหมโยมอาจารย์ นะจะครองถึงเดือน4นะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้อานิสงส์ด้วยคุณโยมนะ อย่างเช่นสามารถฉันคณะโพธิ์ได้ นะแล้วก็สามารถที่จะนะเดินทางโดยปราศจากไตรจีวรได้นะฉะนั้นญาติโยมเองก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วยคือได้กันร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ร่วมกันสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นในช่วงนี้ช่วงที่รอพระเดชพระคุณหลวงปู่ เปลี่ยนหน้าผ้าจีวรเปลี่ยนผ้าห่มคุณโยมนะก็ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านทำจิตให้เป็นบุญเป็นกุศลทำจิตให้เป็นสมาธินะแล้วก็ให้ดีใจที่ในวันนี้เราได้มีโอกาสมาถวายผ้าไตรจีวรมีโอกาสได้มาถวายผ้าครองผืนใหม่ นะให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งนะอย่างที่อาตมาภาพและโยมอาจารย์ดร.สังทองได้กล่าวไว้ในช่วงภาคเช้า ว่าผ้าไตรจีวรเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพระสงฆ์ เป็นสิ่งที่ในสมัยพุทธกาลต้องบอกว่าหาได้ยากนะพระสงฆ์ จะต้องเดินทางไปยังป่าช้าหรือว่าสถานที่ที่เขาทิ้งซากศพนะเพื่อที่จะไปชักผ้าบังสุกุลคุณโยมนะชักผ้าบังสุกุลนั้นมาแล้วก็นำมา เย็บนำมาย้อมแล้วก็นำมา ทำให้เป็นรูปเหมือนเป็นผ้าจีวรผืนใหญ่นะฉะนั้นถ้าญาติโยมท่านใดที่เคยเห็นผ้าจีวรโดยเฉพาะท่านเจ้าภาพนะที่นะมาร่วมทำบุญในปีนี้นะก็จะได้มีโอกาสเห็นผ้าจีวรนะผ้าจีวรจะมีรอยเย็บเป็นตะเข็บตะเข็บนะเหมือนทุ่งนานะซึ่งผู้ที่ออกแบบนะผ้าจีวรนั้นนะก็คือพระอานนท์ซึ่งเป็นปัจฉาสมณะโดยพระอานนท์ได้รับมอบหมายจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ออกแบบผ้าจีวรให้กับพระสงฆ์เพื่อใช้ในการนุ่งห่มนะให้เหมาะสมกับสมณะสารูปให้เหมาะสมกับความเป็นสมณะฉะนั้นแล้วนะ พระอานนท์ก็เลยได้ขึ้นไป บนเขาแล้วก็มองลงมาด้านล่างเห็นทุ่งนาของชาวมคธนะก็เลยเอาทุ่งนานั้นมาเป็นแบบในการทำผ้าไตรจีวรนำมาทำผ้าจีวรคุณโยมนะฉะนั้นจะเห็นผ้าจีวรเป็นขันขันคุณโยมนะ ก็ การดีไซน์นี้ก็ยังอยู่จนกระทั่งปัจจุบันนี้นะเรียกว่าในส่วนของเถรวาทของเรายังรักษานะขนบธรรมเนียมประเพณียังรักษาพระธรรมวินัยดั้งเดิมเอาไว้นะ ฉะนั้นในวันนี้ญาติโยมได้มีโอกาสมาร่วมนะทำบุญถวายทอดผ้าพระกฐินสามัคคีในปีนี้ก็ขอให้ดีใจนะซึ่งก็เป็น พิธีที่ต่อยอดมาจากช่วงภาคเช้า เราได้มีโอกาสมาเจริญพระพุทธมนต์นะเป็นการฉลองต้นกฐินคุณโยมนะฮะที่ญาติโยมได้นำมากันนะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมปัจจัยกันมานะคนละเล็กคนละน้อยนะซึ่งปัจจัยส่วนนี้อย่างที่อาตมาภาพได้ประชาสัมพันธ์อยู่เป็นประจำนะแล้วก็อย่างที่ญาติโยมได้เห็นเป็นประจำทุกๆปีนั่นก็คือนะทางวัดทางพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็นำมาใช้ในกิจการคณะสงฆ์ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ครองผ้าผืนใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ